สวัสดีค่ะตอนสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ในช่องPHAKWAN Channel นะคะ วันนี้เราจะมาหาความลับเกี่ยวกับซูซี่ใน map City บ้านนา อันนี้คือเราเข้ามาเล่น map Brookhaven ก่อนนะ เพราะมันสนุก โอเค เดี๋ยวเราไปที่ map City บ้านนากันเลย โอเค แล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน map City บ้านนาด้วยแล้วนะ กันแล้วนะ เราอยู่ใน map City บ้านนากันแล้ว โอเค แล้วเราก็มาแล้วนะ จะเห็นว่าเบคอนวิ่งติด bug นะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาบ้านกำนันกันเลย เนี่ยเข้าเกมมาทุกคนจะเห็นเออไอ้บ้านตรงนั้นไหม เราไม่รู้เลยว่า มันใช่บ้านกำนันหรือเปล่า แล้วเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ด้วยเซเว่นอีเลฟเว่น ร้านเจ็ดจริง โอเคขั้นตอนแรกเลยให้เราไปที่บ้านกำนันนะ กำนัน ใช่บ้านกำนันไหมเอ่ย ใช่ไหม ไม่ใช่บ้านกำนัน เราต้องขั้นตอนแรกเลยเราต้องไปที่บ้านกำนันนะ
เยอะที่สุดแล้วล่ะ
เราไม่รู้นะว่าบ้านกำนันมันไปไหน
ห้าต่อศูนย์เลยนะ เจอกันครั้งแรก
โอ้มืดแล้วเรากลัวความมืดซะด้วย
ปีที่แล้วนะครับ
แต่ไม่เป็นไรอันนี้มันในเกม
ใน ที่เป็นใหญ่ครั้งแรก ที่จีนเจอสองครั้ง แล้วก็
อะไรเนี่ย
ที่
เดี๋ยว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 มันมาได้ไงเนี่ยผีหลอกวิญญาณหลอน ไม่อยู่แล้วเด้อจ้า เอ้ย เราเป็นพระบิณฑบาตเหรอ
สี่สูสี
เราต้องตามหาบ้านกำนันก่อน
อืม
บ้านกำนัน
ลองหน้า
นั่นไงเราเห็นเถียงนา สถานีตำรวจบ้านนา นั่นก็แปลว่า บ้านกำนันก็ต้องอยู่แถวๆนี้ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาซื้อ ข้าวมันไก่จานยักษ์ก่อน
เลี้ยง
เดี๋ยวเรามากินกัน งำงำ เดี๋ยวกินให้หมดจานเลย โอเค เดี๋ยวไปซื้อน้ำกันนะ แค่สิบบาท
สองครั้ง
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำสิบบาทกันนี่
ที่เขาเล่น ส่วนแซมเนี่ย แซงไปสองเซน แต่เป็นสองเซนหนึ่งในนั้น
อะไรเนี่ย
เป็นผู้นำเกรดสูงสุดร่วมกับจอร์แดนบราวน์ ที่
เดี๋ยวเราไปที่บ้านกำนันกันเลยนะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ก็จะเจอ
จอร์แดน
วัวควายกินหญ้าหน่อยนะ อันนี้ไม่ได้ด่านะ วัว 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 วัวควายกินหญ้า ไม่ได้ด่า
คะแนนรวมกันเท่ากับว่าแบ่ง กัน
อืม
คนละครึ่ง
เรายังไม่เจอเถียงนาที่กำนันชอบนั่งกันเลยอะ
ห้าพันปอนด์
นั่นไงบ้านกำนันเราเห็นแล้ว บ้านกำนัน ทุกคนต้องไปที่ร้านข้าวมันไก่ก่อนอีกก็จะเห็น
เหมือนกำลัง
บ้านกำนัน
จะฟ้องว่า มัน
โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย เข้าบ้านกำนันเลย
มันไม่ร้อนนะ
มีบ้านกำนัน
ล่าง
ห้องกำนัน
ว่าขึ้นไปอีกมันนอนในห้องกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า
เย็นๆ
นี่ไงกระดาษให้เราหยิบมาอ่านนะ ห้ามเปิดตู้เย็นเด็ดขาด เหมือน เหมือนวันที่ห้า เมียของกำนันได้ตายจากไป กำนันเสียใจและเป็นอย่างมาก และกำนันมักจะไม่ชอบให้ใครมาเปิดตู้เย็น กำนันมักจะชอบไปนั่งเล่นที่เถียงนาประจำ บางทีเถียงนาที่กำนันชอบนั่ง อาจจะมีอะไรสามารถเปิดตู้เย็นได้ โอเค
เหมือนนี้เองจะถอย
ที่เราต้องไปดูที่ เถียงนาที่ที่กำนันชอบนั่งนะ
แต่ถ้าปล่อย ก็กำลังจะ
ตามเรามาเลยนะ
แล้วก็ถอยหลัง
เห็นแน่นอนจำไม่ผิด
ก็ถอยหน้าแต่ตัวมันอยู่นี่
แต่ว่าก็ไม่อยากห่างไปไหนอะ
สาวมันถอยหลังไปอัตโนมัตินะ วิ่งตามตัวไปเลย
เอ้ยจำไม่ได้วะทางไหนวะ เถียงนาที่มันจะมีโอ่ง
เชิญ
อันนี้เราจะให้ทุกคนดูด้วยนะ
แต่ซ้ายก่อน ทางแดงนะ
ทุกคนจะได้เออทำตาม อยู่ในนี้หรือเปล่า จ๊ะเอ๋ ไม่มี เขาบอกว่าเถียงนา เถียงนาที่กำนันชอบนั่ง
ทุกไลฟ์สไตล์ดิจิทัลของคนไทย วันนี้ True Online ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าผู้ใช้
อาจจะมี
แบรนด์ยอด
เดี๋ยวเราขอเดินหาไปเรื่อยๆก่อนนะ นั่นน่ะบ้านกำนัน
ต่อเนื่องถึงสิบปี
เช้าแล้วแต่ว่าหมอกขึ้นเต็มเลย
ดีใจและเป็นเกียรติอย่างมาก
จะเอาปืนไหมล่ะ
วางใจให้เป็นเน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งในใจคนไทยมาถึงสิบปีก็ต้องขอขอบคุณลูกค้า
โอเค เราว่ามันต้องอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ เถียงนา
เข้าใจทุกความต้องการของลูกค้าจริงๆเทคโนโลยีเพื่อตอบสนองความต้องการใช้ชีวิตดิจิ
อันนี้ทางไปบ้านกำนัน เราต้องไปหา เถียงนาที่กำนันชอบนั่งมันจะมีโอ่ง โอ่งน้ำนั่นไงนั่นไงใช่ไหมใช่ไหม ไม่ได้ตาฝาดเหรอ เราต้องไปนะ น่าจะเดินทางไกลนิดนึง ใช่ไหม เราจำได้ว่ามันจะมีโอ่งน้ำอยู่ ไม่มีโอ่งน้ำไม่ใช่เถียงนาที่กำนัน ที่กำนันชอบนั่ง เขาบอกว่าไปที่เถียงนาที่กำนันชอบนั่ง นั่นไงตรงนั้น ไปเลย อุ้ยเจอ เจอกุญแจ นี่เนี่ยอยู่ข้างโอ่ง หยิบมาเลย หยิบมาเลยคลิกเลย โอเคได้กุญแจมาแล้ว แล้วก็ให้เราวิ่งกลับไปที่ห้องกำนัน ความลับนี้เรารู้นานแล้วนะในรหัสเก่าแต่ว่ายังไม่รู้วิธีลงคลิปอ่ะ อืม ไปเราไปกันดีกว่า นั่นไงบ้านกำนัน ไปจ้า นี่เจอตู้เย็น เฮ้ย ใครอ่ะ ขอ ขอฟังก่อนนะ มีเสียงร้องไห้ออกมาด้วย โอเคแล้วทุกคนก็จะไปอยู่ห้องใต้หลังคา อะไรเนี่ย คนได้เหรียญรางวัลที่ได้รับ ได้รับ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราพามาเยี่ยมนะ เดี๋ยวเราพามาดู อือหือ แล้วก็ออกไปทางนี้นะ
ไม่เป็นเรื่องง่ายนะครับ เจอกับ
โอเค ครั้งนี้มันไม่มีเสียงอะไรแล้ว
อดีตแชมป์รายการนี้แล้วก็อดีตเบอร์หนึ่งของโลก
คุณจะบอกว่ามันก็น่ากลัวอยู่นะ อ่ะ แล้วเราก็ มาอยู่ที่หลังคาบ้านกำนัน โอเค ใครชอบ ใครชอบเรื่องนี้ก็มาลองดูกันได้นะ โคตรหลอนน่ะ
เดิมแชมป์ก็อันดับเดิมครับ แต่ต้องขยับ
โคตรหลอนเลยอะ
ใกล้ลอนนี่อีกหน่อย แต่ก็ถือว่า
กว่าจะเห็นบ้านกำนันเนาะ มันอยู่นี่นี่เอง
ก็ยังหา
ข้างๆธนาคารหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ร้านทอง แต่ว่าไม่มีทองให้ซื้ออะไรวะ โอเคสำหรับใครที่อยากลองหาความลับของ ซูซี่ก็ลองมาหาดูกันได้นะ ซูซี่นี่คือเขาเป็นใคร และเขามาอายุเท่าไหร่แล้ว และเขามาอยู่ที่บ้านกำนันได้ไง ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ แล้วเขาร้องไห้ทำไม โอเคเนี่ยบ้านกำนันมันตรงเข้าเกมมาปุ๊บก็ตรงมาทางนี้ก็จะเห็นบ้านกำนัน โอเคใครชอบก็ลองมาทำดูกันได้นะ แต่ส่วนเราไม่ทำอีกดีกว่า
Twenty-one.
มีเสียงมา แชท
Twenty-two.
มีคนแชทมา เดี๋ยวเรา
Twenty-eight. Twenty-nine.
เธองับ อะไรเนี่ย
Thirty-five. นำห้าสิบเอ็ดบนโต๊ะมีเจ็ดสิบห้า
โอนเงินว้าวมันเหมือนโทรศัพท์ของจริงเลย
สอง ทูลงห้าสิบแปด
เก่งๆ
แล้วก็ต้องการอีกหนึ่งชุดนะครับ Follow บนโต๊ะนะครับ
เราพิมพ์ไปก่อนนะว่า
กลับช่อง
โอเค ไปละ
Forty-two.
โทรหากันได้ปะเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็ตอบกับเขาไปที่เรียบร้อย ขึ้นขึ้นขึ้น ไปจ้า โอ้ มันเสียงท้องอ่ะถ้า เราไม่รีบออกเราคงตายแน่เลยอ่ะ อ่ะสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวของซูซี่ก็ ลองไปหากันได้นะ ตอนนี้ท้องแบบร้องในเกมแบบไม่ไหวอ่ะ โอเค นี่ท้องไม่ได้ร้องจริงอ่ะ นะ ไม่ได้ร้องจริงด้วย ท้องไม่ได้ร้องจริง อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปหาดูกันได้นะความลับของซูซี่